วันนี้ก็เสนอ การมาตรการเพิ่มเติมขึ้นไปอีก นะครับ
วันนี้ยังจะไม่มีการคุยกันเรื่องเตรียมเป็นโรคประจำถิ่นใช่ไหม
ก็อย่างที่บอกไงว่ามันก็เดินอยู่ในแนวโรคประจำถิ่นอยู่แล้วนะครับโรคประจำถิ่นนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราอยากจะประกาศก็ประกาศ เพราะว่า ตอนที่ประกาศเป็นโรคระบาดร้ายแรงของโลกเนี่ย ทางองค์การอนามัยโลกก็เป็นผู้ประกาศนะครับเราก็ต้องมีการ ประสานงาน นะครับแต่ว่าในการ ดำเนินมาตรการในการออก มาตรการอะไรต่างๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะใช้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยผ่อนคลายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เงื่อนไขหรือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ของประเทศไทยขณะนี้ มันเข้าเงื่อนไขที่จะเป็นโรคประจำถิ่นไหมคะ
ก็เข้าไปเยอะแล้วนะครับ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
โอ้ไม่ได้อันนี้ต้องถามท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข
มันจะลดขึ้นมาเร็วได้เร็วขึ้นนะคะมีโอกาสได้
นะ
เร็วขึ้นเร็วกว่า
เร็วกว่า 1 กรกฎาไหมคะ
คือการ อย่างที่บอกไงยังไม่มีใครเคยพูดนะว่า1 กรกฎาคมคือดีเดย์แต่ว่าเราใช้วิธีการปฏิบัติไงครับ ใช่ไหมฮะออกมาตรการต่างๆอย่างวันนี้ก็จะมีการเสนอ โอ้ตั้งหลายเรื่องอ่ะผ่อนคลายนะครับ เรื่องการเปิดปรับสีนะครับ แล้วก็เรื่องของการ ให้อะไรอ่ะ ผู้ประกอบการผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยได้เริ่ม ดำเนินกิจการได้ไม่ต้องขายอาหารแต่เพียงอย่างเดียวอะไรทำนองนี้แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงต้องเข้า สู่ที่ประชุมสบคให้พิจารณาก่อน อันนี้คือสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขนำเสนอ นะครับแต่ในที่ประชุมสบคก็อาจจะมีผู้ที่ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นอาจารย์แพทย์เป็นหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเขาก็ต้องมาร่วมกันพิจารณาแต่กระทรวงสาธารณสุขนำเสนอเรื่องมาตรการต่างๆนะ
ความคืบหน้าเรื่องพรบโรคติดต่อในการที่จะมารองรับแทนการใช้พรกฉุกเฉินนี่เรียบร้อยไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะเห็นว่าต้องมีการแก้ไขระเบียบบางอย่าง
ก็พรบโรคติดต่อก็ ถูกบังคับเขาเรียกอะไรถูกนำมาใช้อยู่แล้วควบคู่กันไปกับพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินอันนี้เป็นการรวม ความร่วมมือของทุกฝ่ายโดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเป็น ประธานสบคคืออยู่ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินนั้นตราบใดที่ยังอยู่สบคยังไม่ยุบนะครับแล้วก็พรกสถานการณ์ฉุกเฉินยังมีผลอยู่เนี่ยเรา ก็ทำงานร่วมกัน นะครับ
ระเบียบในข้อเพราะว่าในส่วนของการสวมหน้ากากการเว้นระยะห่างเห็นบอกว่ามันเป็นข้อบังคับที่ออกภายใต้ข้อกำหนดดังนั้นการจะเปลี่ยนมาใช้
เราไม่ได้ อย่างการสวมหน้ากากการเว้นระยะห่างคือข้อ แนะนำในการปฏิบัติตน มันไม่มีกฎหมายตรงไหนให้ไปออกได้ว่าถ้าเกิดไม่สวมหน้ากาก แล้วจะต้องถูกลงโทษอย่างนู้นอย่างนี้ยกเว้นในแต่ละจังหวัดซึ่งประธานโรคติดต่อจังหวัดเขาจะใช้มาตรการแต่ก็ ยังไม่เคยมีใคร บังคับใช้ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ เราทำไมต้องไปบังคับใช้เราได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ใช่ไหมขณะนี้ทั่วโลกที่อื่นเขาถอดหน้ากากกันหมดแล้วพวกเรายังใส่หน้ากากกัน อย่างเต็มที่อยู่เลยเมื่อวานบนเวทีเสวนาของรัฐบาลทุกคนที่นำเสนอก็ใส่หน้ากากทุกคนอันนี้คือสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นความร่วมมือไม่ต้องไปบังคับใช้ก็ทำให้เราถึง มี อะไรอ่ะมี สถานการณ์ที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้ ผู้ป่วยอาการหนักก็เหลือพันเศษๆเผลอๆไม่ถึงพันแล้วมั้งนะแล้วก็ การ ควบคุมสถานการณ์อะไรต่างๆก็ดีขึ้นนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตก็ลดลงพอเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยตอบคำถามน้องเนี่ยก็คือ ผู้เสียชีวิตไม่เยอะ นะผู้ติดเชื้อก็เป็นผู้ติดเชื้อ อาจจะติดเชื้อจำนวนมากได้แต่ว่าเชื้อไม่มีความรุนแรงนะครับแล้วก็ คนที่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคแล้วก็จะไม่มีอาการที่จะรุนแรงหรือเสียชีวิตมันก็คือนี่ก็คือบริบทหนึ่งของโรคประจำถิ่นนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ ขอดูแล
ค่ะ